คุณเป็นCEO เหรอคะ
บอกซีโอ
1 2 3 4 5 6 7 8
คือ
จงตา
7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 3
จงตา ไม่น้องนะเฮ้ย เฮ้ย
เขาขายของอยู่เขานับ
สูอะไรกับขายแต่ของเหรอ
พ่อค้าขายของอยู่
11 12 13 14 15 16 17 18 19 50 1 52
ขอร้อง
พูดถูกป่ะนี่
พี่แอนเหมา
3
น้ำหอม
4 5 5 6 5 7 5 8 5 9
แบรนด์ TARTRB
60 61
ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ไม่เมื่อกี้ก็คือน้องให้ตัวเทพมาอยู่แล้ว แต่ว่า
ครับ
พอมาวันนี้ก็คืออุดหนุนไงแล้วก็อยากให้ทุกคน
สาธุเด้อขอให้ได้คลิป10 กว่าล้าน
เผื่ อว่าทุกคนเอาไปใช้ แต่หนู
ฉีดครั้งแรกหอมชื่นใจ
เชื่อว่าทุกคนเรา ชอบอ่ะ
ฉีดครั้งต่อไป
เป็นยังครับ
หอมขึ้นตา
สาธุเด้อขอให้ได้คลิป 10 ล้าน
ตอนนี้มีสองกลิ่น แล้วก็มีกลิ่นที่สามที่กำลังแบบ
ใช่
เอ้ยเอ็นน้องลา
มีอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่ก็คือ
สารค่ะ
เอา แม่แล้ว
ไม่ว่าอันกินนี่กูว่าจะไปหาของอื่นกูหาที่ตัวกูก็ได้
เดี๋ยวอัน
อันนี้พี่แอนเหมานะครับ
เออทำไมยายใหม่ไม่ทำน้ำหอมมาขายวะ
พี่แอนโอ้ยอย่ามา
กินตัวเอง
ขายว่าได้
เอาแรง
กูยังไง
บุกปาก
หาอะไรผู้เดียวก็ผู้อยู่บ้านนั่นล่ะ
ไม่ใช่
บ่ได้พ่อ
แต่ก่อนนี่คือไม่ไหวนะพ่อ
ผมใส่ตะกร้า
อะไรเอง
หิ้วไปขายหน้าเวทีซุมื้อซุมื้อตอนเตยนะแล้วก็เบิดซุมื้อพร้อม
เดิน ยังขาย
ใช่ไหม
ตอนนี้เป็นบอก
อย่างเมื่อกี้ก็คือแบบก็มีขายแบบว่า
ให้ดมดูก่อนดมดู
แต่มันกลิ่นที่
มีน้ำหอมขายนะคะ
อีกแล้ว
กินที่แบบ
เอ๊ะ
กินมันอินเตอร์แหมหยองมันขายได้
ต้อง
แล้วราคามันแค่
ให้ดมดูก่อน
ก็เหมือนน้ำหอมวางตามห้าง
ราคาเท่าไหร่
ได้กี่ทำงานอยู่โรงพักเลยครับไม่มีพัชรีเนี่ย
ราคา 499 ครับแต่ถ้าปกติก็ 599
อยู่กองพิสูจน์หลักฐาน
ราคาหลักร้อย
โอ้
หยอง
นี่ลำบากกันที่มันเป็นคนตื้อกับหมอ
ไม่ ไอขอร้องอีหลี
หมออยู่น้ำจิ้มจีจีไฟจีไหนจี
มันจะเสีย แอนบอกไม่พัชรีได้บอ
อย่าง
คือขอร้องหน่อยมันจะเสียแบรนด์เขา
เออ
เท่าใดก็
เออไม่ได้หมายว่าวางเลยเนี่ย
มัน พี่ก็จำไม่ได้61
เอา 61 61
หรือเปล่า 61
63ค่ะลูก
เขาตกลงราคากันบ่ท่านใด
เอาไปของแถมไป
ปีโป้
พี่
พ่อรอจบคลิป
เมื่อกี้มาเป็นไฟแต่เนาะ
พอข่อยมายัง
บอก
ว้าย
อย่าขายบ้านแม้แต่ใหม่เองเขาก็ยังใช้คนเดียวเนี่ยเขาจะใช้
ไม่
ภายใน2 วันเขาจะใช้ให้หมดเนี่ย
ปกติอะก็คือว่าพี่อะเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมแบบหลายกลิ่นพี่
เอาโซดาตัวนี้
เขาจะเอาอย่างจ้ะ
จะไม่ได้จำกัดแบบว่ากลิ่นเดียวอะไรเงี้ย
พ่อโซดาพอออกจากน้ำหอมคือ
แต่ว่าพี่จะฉีด
เรียนอยู่อัน
ถ้าเขาจะแพง
เพราะว่า
ชุ่มก็ได้
ขวด
ลงเวทีมา ประมาณ1 ชั่วโมง
เอาไว้ช่วยกับพ่อหน่อย
เอามา
พี่จะลงมาเปลี่ยนชุดแล้วพี่ก็จะฉีดอีกแล้วก็ก่อนที่จะไปแบบพบปะอะไรเงี้ยพี่ก็จะฉีดอีก
พ่อเจ้าข่าวแล้ว
แต่ว่ากลิ่นเนี้ยสำหรับแบบ
โดนพ่อกันเพื่อได้เนาะพ่อเนาะ
ผู้หญิงเลยค่ะ
บ่แมนโดนๆจ้า
เนี่ย ที่จริงๆแล้ว
แต่ว่าสำหรับ
เอาไหม
สาวๆ
ปีหนึ่งบ่รู้ว่า
ที่อาจจะ
สิ่งที่พ่อปรารถนาเนี่ย
กี่ปีหรอก
ไม่มั่นใจเนาะอาจจะยัง
ก็คือแบบว่าอยากเจอลูกเจอ
สร้างความมั่นใจครับตัว
ไม่
เอา
เอง
ใน
ง่ายๆว่านี่
ไม่ใช่ความมั่นใจสำหรับ
เด็กน้อยเขาเป็นคนสมมุติเนาะ
แม่
ตัวเองแต่
แล้วเขาก็
แม่
ว่าคืออาจจะอยากฝากซื้อฝากแฟนอะเป็นของขวัญอะไรให้แฟนอะ
คือสมัยแบบว่าเด็กน้อยมัน เฮ็ดงานยังเอาตัวบ่รอดพ่อก็บ่อยากเห็นมันเป็นจังซี่เนาะความ
หนูแนะนำเลยจริงๆคือกลิ่นผู้ชายคือมันเลิศเลิศ
แม่
หมายพ่อน่ะ
จริง
แม่
เอาผมไปลอง
แต่ว่า
คือ
ทุกคนเลย
มื้อนี้เพิ่นเอา
ทุกคนทุกคนก็
ในวง
ตัวรอด
ๆใช่ไหม
คือเป็นแบบว่า
แล้ว
เขา
ผู้หญิงส่วน
มัน
ว่าไง
มาก
สามารถว่า
สีดำ
ใช่ไหมเออพี่ก็ชอบสีดำ
สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยสร้าง
จ้า
เขาชอบสีดำเพราะว่า
ความภาคภูมิใจให้กับพ่อแล้วพ่อสามารถที่จะคุยพ่อสามารถที่จะโอ้อวดกับ
เนี่ย ไม่มันแล้วแต่ความชอบแต่คือ ลองดูก่อน ลองดูก่อน
ไปพ่อใคร
แม่
คือใครเอ่ยถึงลูกขึ้นมา
ไม่แน่อาจจะซื้อ
ม่วน
พ่อสามารถที่จะเบาต่อได้จัง
บอสแคร์แล้วก็แถมนี้ก็ได้
นี่
ซี่
ฝากแชมพูด้วยนะเออ
ไม่บอกแกบอกว่าใส่อยู่ด้วยตอนชั่วโมงเลยในห้องน้ำพุ่น
สมัยเด็กหน่อยตอนที่ว่ามาอาศัยหมู่พ่อหรือว่าพ่อเห็นว่าเด็กหน่อยอยู่วงนั้นวงนี้
ไม่พี่จะบอกว่าอีแบบถ้าใครผมร่วงมันช่วยได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก
สูก็ยังเอาตัวบ่รอดอยู่แต่ว่าพวกมันสิมากินเหล้าเป็นว่า
น่าแต่อยากให้หัวปั๊มใหญ่กว่านี้
ใช่ไหมครับ
เราบ่อยากให้ลูก
มันบีบยาก
แม่นบ่
แมน
ไม่มันนิดเดียวใช่ไหม
ที่หนูไปเห็นตอนแรกว่า
ใช่
เออ ต้องหัวปั๊มใหญ่กว่านี้นะคะพี่อะไรเงี้ย
สูไม่มีหยังเลยแต่ว่าสูคือบ่เอาอีหยังเลย
แต่พี่ชอบกลิ่น
จนแบบว่าจน
ผู้ชาย
เขาเจ้าแบบเห็น
แล้วอีกกลิ่นหนึ่งที่จะมา
เป็นสังคม
นั่นแหละความรู้สึกเดียวกันที่แบบว่า
คือ เป็นแบบแนวไหนคะผู้หญิงหรือกลางๆหรือแบบยูนิเซ็ก
คือ คุณ
ก็ตอนนี้ก็คือรอเขาทำตัว test มาให้
เอาตัวรอดก่อนไหม
อ๋อให้
ลอง
ตั้งหลักอะไรก่อน
ลองก่อน
ใช่
ไหม
แม่นจ้ะ
เออ
แต่ตอนนี้คือมีสองกลิ่น
อันคือ
ใช่ค่ะ
แมนครับ
อัน
ยังสั่งได้ไหมที่ไหนเพจไหน
เขามาหักไม่เสือแต่เพื่อนนั่น
ตอนนี้
หักเอื้อยแต่ว่าเกลียดคือนี่
ในเพจ
เข้าใจ
ทีน่ะหนูเข้าใจในตอน
น้ำหอมต้าวหยอง
ครับ
มันเครียด
TRB แล้วก็จะมี
แต่ว่าพอมัน
ในเพจใน TikTok ผมเลยที่ผม
เขามาถูกกันเพราะว่า เด็กน้อยเขา
ครับ
จะปักตะกร้าไว้
ก็โตขึ้น
พอเขา
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือปิดตะกร้าสีดำไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง
รู้สึกว่าความ สิ่งที่เรามอบให้เขา
รอเขาไปปรับปรุง
และทำให้เขาแบบว่า
รอเขาไปปรับปรุงแก้สติกเกอร์แก้อะไรเพราะว่า
สามารถยืนด้วยคว
ทำไม อ่ะ
สีดำมันเขาเคลือบสติกเกอร์มาแล้ว
าม เอาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าต้องไป
มันปิดมันไม่แน่น
อ๋
พึ่งอย่างอื่น
คือบางขวดอ่ะ
อ
แม่นที่
เออ
มันจะระเหยแต่
จริงอะ
ครับ
ว่า
สู้เนี่ยมันมีความสามารถแต่จะมาเอาพวกใหญ่ใหญ่บ่
ไอ้ที่มันชำรุดอ่ะสามารถเอามาเปลี่ยนได้
อ๋อ
ได้
สามารถส่งคืนเปลี่ยนได้นะคะ
แต่พอถือว่าปุ๊บเด็กน้อยมันก็
ใช่
แต่ว่า
เข้าใจตอนแรกอะเพราะอย่างเพราะตอนนั้นว่าถามว่า
มันเป็นเฉพาะแบบ
ทุกอันแยกบ่เราบ่ทุกอันแยก 7-8 ปี
สติกเกอร์หรือว่าเป็นตัวจุกใช่ไหมคะ
แต่กลิ่น
ใช่ครับตัวจุก
ที่ปิด
มันก็คือมาตรฐานอยู่แล้ว
กลิ่นก็ยังปกติค่ะใช่
อย่างแรกคือ เราแบ่ง ธุรกิจเนาะแล้วคือ
อันนี้ปกติเราขาย
แม่นคำว่าธุรกิจ
ดื่มได้กินได้
เท่าไหร่
ปกติขาย 599ครับแต่
เที่ยวได้แต่คำว่าเที่ยว
ค่ะ
ถ้าผมไลฟ์สดหรือว่าไปสั่งใน
ดื่มกิน มันเที่ยวในรูปแบบว่า
TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
ธุรกิจ
flash
แม่น
โปร
sale
เราไม่ได้เที่ยว
เออ flash sale
ที่เขานั่งอยู่
ว่าเพื่อ
เหลือ
นี่เขาคุยกันนี่
จะว่า
499อะไรเงี้ย
คือธุรกิจแหละ
จาก
อ่า
10 ขวด
ที่เขาจะมี connection ต่อไป
ประมาณ 9,900 กว่าบาทก็เหลือ
แต่ถ้าคุณไปเที่ยวแบบในความรู้สึกว่า
แต่อันเนี้ยก็คือว่ามันเป็น หัวน้ำหอมค่ะ ซึ่งมันจะใช้ได้นานมาก
ความ
แอลกอฮอล์น้อยมาก
ๆใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจริงจังจริงใจอันนั้นคือมันจะเป็นอีก
จริง อันนี้คือ
เอาเถอะเอาเถอะ
ฟิลหนึ่ง คือที่ว่าเรา
รับรองเออโอเค
เอาเถอะ
กับผู้ใดอยากได้ครับไปสั่งใน TikTok ด้วยครับ
ฝากคุณน้องๆด้วยค่ะ
คือ
เพชรพลอย